นี่ครับพี่น้อง ช่องความสุขเล็กๆ สุธินบ้านนาครับ มื้อนี้มาท่าผะเหวดบ้านโนนขามแปครับ หมู่ที่ 5 ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับ นี่เป็นลำน้ำพองครับ พี่น้องครับ นี่เป็นท่าผะเหวดที่ไทบ้านนะครับ โนนขามแปนะครับ ได้มาเชิญผะเหวดนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 16 มีนาคม 2567 ครับ นี่ครับ เป็นบุญผะเหวดบ้านโนนขามแปครับ ช่วงเช้าก็มีการทำบุญตักบาตรแล้วก็สอยดาวนะครับ ร่วมทำบุญนำกันครับ มื้อนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเชิญผะเหวดขึ้นวังครับผม นี่อยู่ท่าแม่น้ำ ท่าลำน้ำพองครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของบ้านโนนขามแปครับ อยากให้พี่น้องได้มาร่วมรับชมนะครับ ได้มาเบิ่งได้มาเล่นนะครับ อยู่บ้านโนนขามแปนะครับ ด้านหลังผมจะเป็นลำน้ำพองครับ ซึ่งจะทอดยาวไปพุ้นล่ะครับ คือต้นน้ำอยู่เขื่อนอุบลรัตน์เฮาครับ หลายกิโลครับพี่น้องครับ ส่วนด้านหลังผมทางนี้ทางทิศตะวันตกนี่จะเป็นแปลงผักปลอดสารของชาวบ้านที่ปลูกติดลำแม่น้ำพองนะครับ อยากให้พี่น้องได้มาเยี่ยมชมได้มาเบิ่งนำกันครับ หรือท่านใดอยากจะเข้ามาซื้อผักสดๆ ครับนี่ครับ สดทุกวันนะครับ มีแม่ค้านะครับ ได้มารับอยู่หน้าแปลงเลยครับนะครับ คุณแม่คุณพ่อลาวก็ปลูกผักนะครับ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ ครับ มื้อนี้ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนี่ครับ เป็นท่าผะเหวดอยู่บ้านโนนขามแป จะติดแม่น้ำพองเฮาครับ ซึ่งจะวิวบรรยากาศสวยเลยครับ มีเรือพายนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้มาใส่เบ็ด ได้มาขี่เรือหาปลาครับ นี่เป็นวิถีชีวิตพี่น้องชาวตำบลกุดน้ำใส ซึ่งจะอยู่เขตที่ 1 นะครับ เขตที่ 1 ก็จะมีบ้านกุดน้ำใส บ้านหนองบัวน้อย บ้านห้วยโจด บ้านโนนอุดม แล้วก็บ้านโนนขามแปครับ มีอยู่ห้าบ้านครับ นี่เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งที่อยู่ในเขตที่ 1 คือบ้านโนนขามแปครับ หมู่ที่ 5 ครับ นี่ครับ ส่วนทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้จะเป็นลำน้ำพองนะครับ ส่วนด้านทิศตะวันตกนี่จะเป็นแปลงผักของชุมชนของไทบ้านโนนขามแป ซึ่งทางเทศบาล ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดน้ำใส ได้จัดงบประมาณบางส่วนนะครับ ได้มาปรับปรุงสถานที่ บ่ว่าสิเป็นทางห้องน้ำนะครับ ทางเทศบาลก็ได้มา ดูแลเฮ็ดห้องน้ำให้ใหม่ครับ สำหรับท่านใดที่มาเยี่ยมชม มาเที่ยวมาเล่นหรืออยากจะมาแวะนะครับ ซื้อผักปลอดสารนะครับ ของกลุ่มแม่ๆ กลุ่มแม่บ้านนะครับ หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในหมู่บ้านโนนขามแปเฮานะครับ ถ้าอยากมาเยี่ยมมาชมนะครับ ก็สามารถเข้าห้องน้ำ ซึ่งทางเทศบาลได้บูรณะนะครับ ได้ซ่อมแล้วก็ได้เฮ็ดขึ้นใหม่นะครับ บ่ว่าสิเป็นระบบน้ำระบบไฟนะครับ มีไฟมีน้ำทั่วถึงครับผม ส่วนแปลงผักของแต่ละเจ้าก็จะมีระบบไฟนะครับ เพิ่นก็จะรดน้ำด้วยใช้ไดนะครับ เป็นไดไฟฟ้าเสียบ แล้วก็รดแบบบ่ได้หาบครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะติดลำน้ำพองอยู่ก็ใช้ระบบน้ำไฟที่ทางเทศบาลนะครับ ได้มาขยายเขตให้นะครับ อันนี้เป็นความสุขของพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนบ้านโนนขามแปครับ บ่ได้หลายหลังคาเรือนครับ มีอยู่ประมาณ 100 กว่าหลังคาเรือนครับพี่น้องครับ อยากให้มาเบิ่งวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิต ตื่นขึ้นมากะติดแม่น้ำกะหาปลานะครับ เหลือกินนะครับกะขายนะครับ ส่วนผักกะบ่ได้ปลูกเป็นอาชีพนะครับ แต่ว่ากะเหลือกินกะขายคือกันนะครับ นี่เป็นวิถีชีวิตของบ้านโนนขามแปครับ มื้อนี้วันที่ 16 มีนาคม 2567 ครับ มาเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องทางช่องนะครับ ในการเชิญผะเหวดขึ้นวังครับ ตอนนี้ก็ยังทำพิธีกรรมอยู่ครับ ยังบ่ทันได้เสร็จครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศตอนเพิ่นเชิญ ตอนเพิ่นแห่ให้พี่น้องทางช่องได้รับชมครับผม เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันครับ ไปครับ พ่อสิ สวัสดีครับพ่อ โอ้ย พ่อข่อย เยี่ยม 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 บ้านโนนขามแปครับ นี่ครับ หมู่ที่ 5 ครับ ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นเฮาครับ แห่ผะเหวดครับ แห่ผะเหวด ฮึบ ฮึบ นี่ครับ แม่ โอ้ สุขภาพแข็งแรงครับคุณแม่ ครับ ฮึบ แม่ฟ้อนไปนำ ฟ้อนไปนำแม่ผม ฮึบ ฮึบ ครับ ครับ มื้อนี้มาแห่ผะเหวดครับ แห่ผะเหวดขึ้นเมืองเนาะแม่เนาะ ครับ พี่น้องบ้านโนนขามแปครับ มาร่วมทำบุญนำกันหลายๆ ครับ ฮึบ ฮึบ มีรถแม่ มีรถ